สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ สบายสบายสไตล์ยายพรมาแล้วจ้า วันนี้ยายพรพามากินค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก ฝนตกค่ะ เลิกงานมาฝนตกไปตลาดไม่ได้ ยายพรก็เลยกินมาม่ากันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินมาม่า <laughs> ยายพรไปตลาดไม่ได้ฝนตก ฝนตกตอนเย็น ที่แรกกะว่าจะไปตลาดพรุ่งนี้วันพระไงคะเดี๋ยวพอดีฝนตกก็เลยไม่ได้ไป ไม่มีอะไรกินค่ะ ก็เลยกินง่ายๆ มาม่าค่ะ มาค่ะเพื่อน มากินมาม่ากับยายพรเด้อ ผู้ใดยังบ่